วงการสีกากีต้องสะเทือนอีกครั้งค่ะ เมื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก อดีตนายตำรวจขวัญใจประชาชน ออกมาเปิดโปงดีลลับที่ชั้น สิบสี่ ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าได้รับการทาบทามจากทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งกลับมาเมืองไทย ให้เก้าอี้ผบตรเป็นของตอบแทน บิ๊กโจ๊กเล่าว่าข้อเสนอที่ได้ยินมากับหูคือ โจ๊ก เดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นผบตร แต่ไม่ใช่ทันที ทักษิณมีเงื่อนไขว่าต้องให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลขึ้นก่อนหนึ่งปี แม้อายุราชการจะเหลือน้อย และอาวุโสยังต่ำกว่า แต่เป็นการวางหมากทางการเมืองเพื่อจัดสมดุลอำนาจในวงการตำรวจ เจ้าตัวยืนยันว่าตนเองไม่ได้ต้องการฟ้องร้องลำดับอาวุโส เพราะอายุราชการยังเหลือยาวหลายปี แต่เสนอทางออกด้วยตัวเองว่า หากจะให้เป็นผบตร ก็ยอมลาออกหลังทำงานครบสองปี เพื่อเปิดทางให้ระบบเดินต่อ ไม่ใช่หยุดเก้าอี้จนหมดอายุราชการ อย่างไรก็ตามดีลนี้ไม่ทันได้เดินหน้า บิ๊กโจ๊กกลับถูกเขี่ยพ้นราชการไปเสียก่อน เรื่องราวจึงพลิกเป็นหนังคนละม้วน กลายเป็นเพียงคำบอกเล่าของเจ้าตัวที่วันนี้ออกมาเปิดเผยด้วยน้ำเสียงขมขื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook NTVChannel เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ